จุงกะ นั่นจะเรียน
เดินจ้าเรียนตัวนะบัด
ฮะ
เราติดก็ชอบ
เจ้าของร้านโดนเมียตี ตายแล้วบ่ สวัสดีครับ พากันทำอะไร ถอนเลยบ่ได้เวลา โอ้สวัสดีจุงกะโอ้กูเอาคุณอย่างเจริญเจริญ ได้รับเกียรติ
มาไม่ทุกไม่เสีย
<laughs> ให้สู้ให้เสียงแบบไหนโต
โอ้
ฮะ
จะได้เก็บคุ้งหน่อย
อีเก็บไม่เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราเป็นเสีย
ครับก็เมื่อกี้ก็ส่งของไปเมื่อกี้หนึ่งคันรถ
ยี
ครับท่านใดที่มาที่ร้านนะครับ
อะไรมาเลยมา
ก็แจกเสื้อ
นี่ ยังไม่ทันได้คุยอะไรกันเลยแจกเสื้ออีกแล้วพี่น้องดู
อ๋อก็
ให้ผมได้คุยอะไรก่อนวะ
ผมทำตามสัญญาเนาะปีใหม่ของเราก็ต้องแจกลูกค้า
เอาในกี่ตัวมีกี่ตัวเอาแจกยังไง
มีทั้งหมด 200ตัวครับ
200ตัว
ครับ
ทำไมจึงชอบทำสีขาวเฮ้ยมันเปื้อนเด้อ
สีขาวเนี่ย ออกงานศพงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่ ได้ทุกสี
เม่นบ่
สีขาวเป็นเสื้อแจกเป็นสีแห่งความบริสุทธิ์ แล้วเสื้อสีขาวเนี่ย ไปวัดไปวา ไปงานไหนได้หมด แต่แจกเสื้อสีดำมันสีแห่งความหมองคล้ำ
นี่ ปาตีเฮ้ย
คนที่ใส่สีดำเนี่ยคือเขาใส่เพื่องานศพ
ไม่จริงหรอกมั้ง
อ้าวแล้วผมถามหน่อย มีใครใส่เสื้อสีดำไปงานแต่งบ้างไหม
ผมนี่เลยก็ใส่ไปนี่
เอาอันนั้นคือพี่ดำมีลายมีอะไรเยอะ สีขาวเนี่ยคือสีแห่งความบริสุทธิ์ แล้วมีใครมั้งใส่เสื้อไปปฏิบัติธรรมสีดำทั้งตัว
มี
ว้าวดำนะ
นี่ขนาดพระสงฆ์องค์เจ้าท่านยังมีจีวรหลายสีเลย
ของฟรีอะเรื่องมากผมแจกให้เลย
กี่ตัวเอา
เยอะครับเยอะเยอะ
ไม่แจกยังไงแจกฟรีหรือแจกอะไรยังไงต้องซื้อของอะไรยังไงไหม
แจก ไม่เฉพาะลูกค้ามาที่ร้านครับ ผมไม่ฝากส่งครับ เฉพาะลูกค้าที่มาที่ร้าน
อ๋อ ใครที่มาที่ร้านก็ได้
ใช่ ถ้าเกิดว่าหมดก่อนต้องขออภัย เพราะว่าปีหนึ่งเราแจกไม่เกิน500ตัว
เฉพาะคนที่มาที่ร้าน
ครับ เฉพาะวันนี้ก็แจกไป
เอาดิเฉพาะคนที่มาที่ร้านเอาแล้วคนซื้อเป็นหมื่นอย่างนี้เขาก็
ก็แจกครับเมื่อซื้อทับเมื่อกี้แต้มหนึ่งก็แจก ซื้อตู้ PS ราคา 1,500 ก็แจก
ไม่ไอ้ลูกค้าที่เขาสั่งซื้อเราที่เราส่งของให้น่ะ
คือหนึ่งนะครับ ลูกค้าใส่เนี่ย ถ้าเขาไปงานมงคลงานบวชงานแต่งเนี่ย เขาจะใส่เสื้อเราอยู่แล้วมันเป็นการโปรโมทโฆษณา ปีหนึ่งเนี่ย เราแจกเขาตัวหนึ่งเขาใส่ปีละสมมติเขาใส่เดือนละครั้ง มันก็ถือว่าโอเคแล้ว
อืม อืม
ซื้อเป็นการโปรโมทเสื้อให้เรา
อืมโปรโมทร้านสิ
แล้วก็เพื่อนๆที่เขาใส่เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าใส่แล้วเสื้ออาจารย์รู้สึกว่าขาวขึ้น
<laughs> อันนี้เรื่องความแล้ว
ดีเทยเปลี่ยนโลโก้ตู้ใหม่เหรอ
ไหน ฮะ โอ้ทำไมโลโก้สวยขึ้นเดี๋ยว
ครับก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับอาจารย์
ได้ใครออกแบบให้เนี่ย
ก็ขอบคุณไปทางร้านไก่เจ้สติกเกอร์
ไก่เจสติกเกอร์
ครับ
อยู่อำเภอพระพาชัยครับผมอีกหนึ่งร้านสติกเกอร์ครับ
พับพชัย ก็ ครับใช่ครับ
ไหน อู้งานสวยแต่
มันเป็นงานอันนี้ครับอาจารย์มันเป็นงานไอ้ยิงเลเซอร์เวลากลางคืนนี่สะท้อนแสงดีมาก
เอาเขาเลเซอร์เลยบ่
ครับเลเซอร์
งานสวยด้วยเนี่ยพี่น้อง เอาแล้วทำไมไม่เอาสีแดงด้วย
สีไม่ถ้าเลเซอร์ยิงไม่ได้
มันเลเซอร์ไม่ได้
จะมีสีนี้จะใส่ตู้เบส
เออนี่เนี่ยอันนี้มันออกสีอะไรทองทอง
ทองทองครับ
เออเนี่ย
ออกทองทองจะเป็นแบรนด์ เป็นออกมีราคาหน่อย
เออสวยงามแต่
ครับเนี่ยมันสะท้อนแสง
แก้วเลย ไก่เจสติกเกอร์เด้อพี่น้อง
ใช่ครับไก่เจ้นี่ก็เสื้อไก่เจ้ทำให้ตัวละ150
เออ
บาท
เสื้อก็เสื้อมาจากร้านไก่แจ้นี่แหละ
ใช่ครับผมก็ทำแจกทุกปีครับ
เอาแล้วจะมีอะไรไฮไลท์ก็ทับลอยไปแล้ว
ก็มีครับนี่มา
นอกมือ
นี่
อันนี้พวงเท่าไหร่นะ
พวงละ 6,000 ครับ
6,000
ตอนนี้สั่งมา50 พวงก็เหลืออยู่3 พวง
เหลืออยู่3นะ
ครับ3 พวง
12 นิ้ว
ครับ
12 นิ้วครับพี่น้อง 6,000บาท
ไอ้พวงนี้ก็จะไว้ประจำร้านจะไม่ขายแล้วลูกค้ากังเฮงปนะไม่ให้แล้ว
แนวมือ เฮ
ลูกค้าจะดีดยังไงก็ไม่ให้แล้วเพราะว่ามันต้องไว้เทสในร้านหนึ่งชุด
้ ทำไมขี้เหนียวเท
ไปใช้หรอกทุกครั้งที่ลูกค้ามาขอซื้อก็ไม่มีอะไรจะลองอ่ะมัน
ยี่ก็เอาไอ้กระเปลกระโปลงวะ
โอ้ไม่อายเขาโบ้ระดับร้านเขาพูดอย่างนี้นะร้านใหญ่โตทำไมไม่มีตู้เจ้าของอยู่สักชุดเลย
ก็ทำมาขายไม่ได้ทำมาโจทย์ไว้
<laughs> อายดิ ก็จริงอยู่แต่คนน่ะมันร้อยความพูดร้อยความคิดร้อยลีลาอะไรก็ไม่รู้เรา
ยีอะไรตี
ก็ต้องมีโชว์สักตัวหนึ่ง
ไหนไฮไลท์
นี่ทีเด็ด
หน่อมือปริเจริญ อู้หนูสมัยไหนนี่
ตัวนี้ขับ18ตู้ยืน4ตู้สบายๆเลย
สมัยไหนนี่ฮะ
ครับโอ้มอดเฟจานบินด้วยนะครับ นี่
อันนี้สวิตช์2ตัวบ่
ครับใช่ครับสวิตช์สองตัว
DC AC ยังไงเนี่ย
มันต้องเปิดทั้งสองอะ
โอ้รุ่นไหนได้นี่
ครับไม่รู้ครับผมเกิดไม่ทัน สมัยคนไทยดื่มนม
นี่ฮะ มอดฟีดครับจานบินด้วย
<laughs> ไม่เดิมคือมีอันนี้มาเพิ่มแล้วก็จำตะกั่วครับ
อันนี้คืออะไร อ๋อไม่เดิมตรงนี้
น่าจะมันใช่มันน่าจะห่ำมั้งเขาเลยเสริมมา ให้มันหาย นี่พี่มาจากไหนเนี่ย
มาจากสุรินทร์
ว้า เจ๋วเลยเห็นอยู่ร้านคาเคเมื่อกี้เอง
ใช่ครับ ไปเสริมหล่อให้รถหน่อย
เอ็นโต้
เอาเท่าไรนี่
2,900
2,900 บาท
ครับ
มีตำหนิไหม
ไม่มีครับ
อ๋อซื้อของมายังไงไม่มีตำหนิ
ก็
<laughs> เอา
PA 2,900
อันนี้ P Audio 2,900 บาทมีตำหนิไหม
ครับ ไม่มี
อ๋อ
ติดท้าย
มือสองยังไงไม่มีตำหนิ
ไม่มี
เดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่นะ 7,500 ลืมไป
7,500
7,500ด้วยพี่น้องนี่ครับ
ยาวนะครับ3 คืบนะครับ เดี๋ยวผมวัดดูก่อน ประมาณ60
ไปทำอะไรมาทองเต็มข้อมือเลยฮะ
โอ้โหก็ซื้อวะเนาะ
โอ
ซื้อแต่เค้รื่องเสียงลูกค้ายังไงเนาะซื้อความสุขให้ตัวเองบ้าง
เอามาโต
<laughs> ครับผมอันนี้เป็นมิกโปโรเทค
พร้อมแรก
รุ่นขับพร้อมเหล็ก ชุดนี้ 5,000 บาท
เอารุ่นไหนนี่ MG
MG ครับผม
16 นี่ตัวนี้
5,000 บาท
5,000 บาทพร้อมแรก พับเก็บเลย
เนี่ย
เย็นแล้วดึกแล้วเก็บ
ไม่ใช่
โอม
ผมจะลองปิดได้กระนุยกระนุย
โอ้เดี๋ยวก็แตกของเขาหรอก
ปิดให้ดู เดี๋ยวผมปิดให้ดู จริงๆมันจะเป็นของยามาฮ่าแต่เขามา turn อันนี้เป็นของช่างเขียว
อ๋อ ช่างเขียวอยู่ไหน
ที่บองนำไปถ่ายตอนรถแห่สุรชัยไปเล่น งานบวชอะ ที่ว่าดอกฮอลโหลด2ตู้ คลิปล่าสุดเมื่อกี้
อ๋อ
เขาเห็น mix ยามาฮ่าเขาเลยตอนนั้นมา turn นี่
เอาตัวนี้มา turn ยามาฮ่าไป
ใช่
อ๋อ
ครับ นี่แหละของช่างเคนเขา
อ่ะนี่
ครับตัวนี้ 3,500 เป็นของโปรโยติกแต่
โปรยูโรเทค มีตำหนิไหมนี่
เอฟเฟกอันนี้ไม่มีครับ พวกนี้ไม่มีแต่ว่าตัวที่มีผมจะไม่โชว์
ตัวนี้นะ
ครับไม่โชว์ไม่ให้ดู
ไม่ให้ดูนะแต่ผมถ่ายไปแล้ว
<laughs>
มาอะไรอีก
ดอก SS
มาจากไหนกี่ดอกนี่
มี4ดอกครับ
เอาเลยหายไปไหนหนึ่ง
นู่นเอาไปลองตู้
อ๋อเอามา ASS 12 นิ้วครับพี่น้องครับผม
ทีมงานเยอะๆเรื่องเลยนามา
นี่ครับ
ไปช่วยกันทำมาหากินเลยทีมงานผม
600 วัตต์ มา
<laughs> ไอเจอของผมไปไหนไม่รู้
นี่ฮะ เท่าไหร่
อันนี้ดอกละ1,200
1,200 บาทต่อดอก
ครับ อันนี้โดนจองละ
ครับผม เฮ้ยไปแล้วบ่
เดี๋ยวเขาโอนมา ครับโดนจอง
ไปกี่ดอกเลย
น่าจะ6ครับไปจังหวัดจันทบุรี
ASS นี่นะ
ครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเขาโอนเงินมายัง
นอกมือ เอา
มาจากที่นะครับ เขายังไม่โอน
อ๋อยังไม่โอนเอารีบเลย
อยู่เดี๋ยวใช่ไหมไม่ใช่เดี๋ยว
นอกมือ
ยังไม่โอนครับ
ยังไม่โอนนะ
ยังไม่โอน
ดอกเท่าไหร่
คือ6ดอกนี้ เขาต่อพร้อมรวมส่งอ่ะ 15,000
6 ดอกพร้อมรวมส่ง
นี่เขาบอกว่ามีเงินแค่ 15,000นี่มีเงินแค่ 15,000ได้ไหมอาจารย์ว่าได้
แต่ยังไม่โอน
ผมง่ายๆครับแต่ยังไม่โอน
เอาไม่โอนหรอ
เขาเป็นเขาทำงานอยู่ชนจันทบุรีอำเภอ ตำบลมะขามอำเภอมะขาม ครับ
แต่เขาเหมา6 ดอก
6ดอก
15,000 บาทรวมส่ง
ใช่ รวมส่ง
อ่ะ
ตกดอกละ 2,300 2,300 กว่าบาทนี่แหละหารดู
ทอร์นาโดมา BT
2,900
2,900 บาทมี 2 ดอก
ไม่เหล็ก 2ก้อนครับ
ทอร์นาโดครับทอร์นาโด
ครับผม
BT
บีทีสวยเดิมๆเลยนะครับ
งาม อย่างกระหม่อมทมทำไมนะบางปูนเอ้ย
ยัย
สไลติดอะไรอีก
เดี๋ยวตังค์ผมตกขายได้วันนี้
โกบริ
40,000
วู้ พอตะกี้เมียนตังติงเมียให้บางปูนเอ้ย
ครับ วันนี้ลูกค้ามาเยอะมาก
สมพอแต่เขามีเงินซื้อทองใส่ครับผมนี่
โกโบริ ครับ
ถ้าเดินถ่ายเหมือนบองดำไม่มีเงินซื้อทองหรอกพี่น้องเอ้ย
ความนะ อันนี้โกโบริดอกละ 2,000
2,000 บาทครับ
ครับ
นาโนว่า
นาโนว่าให้ 2,000 เหมือนกันปะ
2,000 นาโนวา
ครับแล้วดอกรถยนต์
11822เนาะ
ครับหนึ่ง
มีอยู่ 2ดอก
ใช่ครับเดิมๆเลยครับ
อ่ะ
เดิมๆอันนี้ดอกรถยนต์
ดอกรถยนต์ 800คู่ละ
คู่ละ มันขาดดอกรอยมันขาด
800
ใช่
MS อัน500 บาท
ครับใช่ครับ
อ่ะนี่ KTH นี่2ดอกนี่
1,600 บาท
1,600 บาท
ดอกละนะ
ดอกนะ
ครับ
ต่อดอกนะจ๊ะ มา อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
กลองไฟฟ้า
เอาไปได้มาจากไหนเนี่ย
ลูกค้ามาขาย
เท่าไหร่นี่
1,900ครับ
1,900 บาทครับกลองไฟฟ้าครับผม
ครับ <laughs>
นี่มีอะไรอีก
ไม่มีอะไรที่เด็ดหรอกพี่ช่วงนี้อ่ะมันเรามา ขาย YouTube ไปหมดเลยต้องขออภัยด้วย
อ๋อลง YouTube ของตัวเองหมดแล้ว
ใช่นู่น
นู่มาอีกแล้วเนาะ นี่ครับ หม้อดึงไฟครับ
ฮัลโหลครับ
60 แอมป์เด้อ 4,500 บาทครับ
ครับผม
นี่ 4,500 บาทครับหม้อดึงไฟนะครับ
สั่งเมื่อไหร่
ตัว60แอมป์นะครับ
อ๋อส่งแล้ว
ตัวนี้20แอมป์บ่20แอมป์ 2,000 บาทครับนะ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวดูให้
นี่20แอมป์ 2,000 บาท มีบีมอยู่2ตัวเด้อเอ้ยมีบีม230 4ตัว
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้ครับครับครับเด็ก
บีม230 4ตัวครับสำหรับเครื่องไฟพี่น้องชาวเครื่องไฟนะครับผม
คนโทรบุญลือโทรมา
อ่ะพี่น้องชาวเครื่องไฟอยากได้บีมไปใส่หน้าตู้ลำโพง
ตัวนี้ชุดละ 9,000
ชุดละ 9,000 นะคู่หนึ่ง
หลอดขาดข้างหนึ่ง
หลอดขาดข้างหนึ่ง
ครับตัวนี้ คู่ละ 12,000 บาท
คู่นี้ 12,000 บาท
ครับ
อ้าว
อันนี้ปกติทั้งสอง
อันนี้ปกติทั้งสองแต่อันนี้หลอดขาดฝั่งหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
ก็ไป 9,000 บาท
ใช่ครับ
ทั้งพร้อม rack นะ
พร้อม rack ครับพร้อม rack
อันนี้ก็พร้อม rack ก็
อันนี้พร้อม rack ราคาพร้อม rack ใช่ครับ
12,500 ไฟพามีไหมนี่
มีครับ
ไฟพาอยู่ในกล่อง
ในกล่อง
ผมไปได้เครื่องปั่นไฟมาจากไหนหนูทำไม
ของ ลูกค้ารถเหตุ 55,000
กี่กิโลน่ะนะ
20K ครับในถาดครับ
20K ได้ทานอันนี้ตัวไหนตัวทาดา
ตัวนี้ตัวยี่ห้อธาดา
3 in 1ไหม
อันนี้เป็น ไม่ใช่ทีนวันเป็นRGB
RGB นะ
ครับผม
ตัวละ
RGB ให้ตัวละ1,000ครับ
1,000 บาท
ครับ
มีทั้งหมดกี่ตัว8
8 ตัวถ้าเอาพร้อมเหล็กเลยให้ 10,000
ถ้าพร้อมเหล็ก 10,000 บาท
10,000 ครับ
แต่ถ้าเอาตัว
เหล็กก็ ตกอยู่8ไอ ทั้งหมดมันเหล็กก็ตกอยู่ 2,000 ส่วนตัวนี้มันตกอยู่ตัวละ 1,000
ไม่ใช่ 3 in 1เด้อ
ถ้าแยกก็ให้ตัวละพันนี่แหละ
เอาตามนั้น
ประมาณนี้แหละ
ไม่มีอะไรแล้ว
หมดแล้วไม่ค่อยมีอะไรหรอก
สายไฟก็ประมาณนี้
กล้องแพลง
อันนี้นี่ตองแปดบ่
แหลมตองเป็ดไม่ค่อยสวยครับอาจารย์
ตองแปดตองแปด ไม่ค่อยสวยนะ
ครับบอกไม่ค่อยสวย
อันนี้เอาไม่ค่อยสวย350 บาท
ใช่ครับ
แล้วก็นี่เหรอกี่นิ้วนี่
อันนี้กองละ200
200 บาทกี่ดอกนี่
อันนี้เสียห้าดอกใช้ได้2ดอก
5 ดอกใช้ได้ 2 ดอก
คู่นี้ ใช่ครับ ก็คือที่เหลือแถม
เอา200 บาท
ครับอันนี้ช่วงนี้มกกมร
อันนี้เอาไปให้ผู้ใหญ่บ้าน
แมงกิซอน ครับ700 บาท
700 บาทต่อตัวบ่
ตัวนั้น400 บาท
ตัวนี้400ตัวนี้700ต่อตัว
ครับครับใช่
หมดแล้วครับพี่น้อง
หมดแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรที่เด็ดเลย
เพราะที่เด็ดเขาขายไปหมดแล้ว
ที่ เด็ดพวก ประดิษฐ์หน้าขาวนี่มา10 กว่าแท่นเหลือแท่นเดียว
ไปได้มาจากไหน
ลูกค้ามาขายให้
แกมายกเซตของแกเลยบ่
ใช่ครับลูกค้าเขาเปลี่ยนระบบ
ได้มากี่แท่นนะ
7แท่นแล้วก็ ตัวนี้7แท่นแล้วก็มีตัวนี้มา1แท่น
ไหน
นี่ เดิมๆเลยนี้มา1แท่น
โอ้ตัวนี้
แล้วก็มี
EVO 3000นี่
ขับหน้าลาย แล้วก็มี อันนี้ 11,000เดิมๆนะครับ
ตัวนี้ 11,000
อันนี้3,000
อันนี้3,000
อันนี้มอสเฟตจานบิน แล้วก็มีตัวไหนโน้ตที่ก็มาเยอะอยู่มา
โอ้แต่ปล่อยไปหมดแล้ว
ครับใช่ครับไปเยอะเลย
โอ้คลิปบองดำไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกพี่น้องทางนั้น
ครับก็แค่บองมาเยี่ยมเยียนผมก็ดีใจแล้วครับ
จริงเด้อนี่ความทมอีกแล้ว
อันนี้พวกของมือนึง
มือหนึ่งครับเอาแล้วทำไมเอามาโชว์อะไรอย่างนี้
ครับไม่ค่อย ก็คือ เราทำคลิปเนี่ยถ้าเกิดเราทำแล้วเนี่ยมันจะดูดีไง
อ๋อ
ถ้าเราไว้ในกล่องมัน
ถ้าเราไม่ทำก็คือมันไม่ได้ดู
ใช่ไม่ได้ดู โอ้หนออิลตา โอ้นี่อันนี้แหละ
อะไรอีก
ที่เขาเอามาพร้อมที่ผมบอกเมื่อกี้
ไหนดีครับนี่นะ
อันนี้เหลือแท่นหนึ่งมันจะมีอีกอย่างเงี้ยอีก 3 แท่น
PS Music Sound
ใช่
อะไรจะเอาเข้ามาอีกบ่
ไม่ที่ว่าผมบอกว่าที่มาเมื่อกี้
อ๋อ
ชุดใหญ่
8,500 ตัวนี้ครับ PS ครับจานบินครับ
โอ้หนักนะ
โอ้ของหนักเนาะ
ทวน โอ้มีตัวดีอยู่เทอร์โบมาดู
ไหนเทอร์โบอะไรอีก
สวยสวยสวย เทอร์โบหน้าตัก
มาจากไหน
อันนี้ของลูกค้า เขา ตีไป12ใบทีนี้มันดังดีเกิน เขาก็เลยเอามาปล่อยขายออก4ใบ
เขาเอาไป12
ไม่เขาทำขึ้นมา12ใบทีนี้มันเยอะ เขาเลยปล่อยออก4
ก็เหลือ8
เหลือ8เขาออกแค่8คูณ8ก็พอแล้ว เขาก็เลยเอามาปล่อยให้ผม
นี่เท่าไหร่
อันนี้ใบละ 1,900 บาท
ใหม่ๆเลยใช่ไหม
มือสองครับแต่ผมมาเก็บสี
มือสอง 1,000 เท่าไหร่นะ
1,900 บาท
1,900 บาทนะครับพี่น้อง
ครับสีระเบิดด้วยนะสีระเบิดตะแกรงฉีก ขอบเหล็ก
ขอบเหล็ก
ครับกว้าง55สูง70ลึก70สูตรตัวนี้ ใช้ไม้กระดานแผ่นเดียว
โอ้
สูตรตัวนี้ใช้ไม้กระดานแผ่นเดียว เป็นสูตรเทอร์โบหน้าตัก
1,900
ครับ ใช้ไม้กระดานแผ่นเดียว
1,900เท่าไหร่นะ
ถ้วน
1,900ถ้วน
ครับ
มีอยู่4ใบด้วยพี่น้อง
มีอยู่4 ใบ
สูงเท่าไหร่นะ
สูง
70บ่
55เอ้ยกว้าง55สูง70ลึก70
70เทอร์โบ70ครับหน้าหัก
ครับเทอร์โบ 70ท่านใดหาเด้อมี4 ใบ
4ใบ
รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นคือเก่า
นุ้ย
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมบางที
ธรณีกำแสงมาแล้ว
กำนันหรือเปล่า
<laughs> เราอย่าหัวเราะสิ <laughs>
โอ้จะให้ผม
เขากำลังโศกเศร้าอยู่นะ
ร้องให้ตามเขาได้ไง
เราก็ร้องไห้ให้เป็นพิธีหน่อย
อู้บางน้ำโจจะมันอินเลย
<laughs> ก็ไม่มีอะไรเราพี่น้องครับก็ร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์อำเภอกระสัง
ครับ
บุรีรัมย์เช่นเคยครับ
ครับผม
มา
ฝากกันด้วยช่วยกันเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจร้านเราอำเภอกระสังด้วยนะครับท่านใดมีของที่จะให้เหมาทักมาได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอยู่จังหวัดไหน พี่น้องที่ อยู่ใกล้ไกลอยากจะมาเทิร์นอยากจะมาชมยินดีต้อนรับ มีเสื้อแจกให้นะครับถ้าเกิดว่า ยังไม่หมดนะครับก็ทักกับทีมงานได้นั่งอยู่นู้นทีมงานผมพาไปดูหน่อยสิ
ไม่ต้องไปดูหรอกตาไม้แกดังแล้ว
มารายงานตัวเนาะ โอ้ทีมงานผมเลย
ทีมงาน
อันนี้อาจารย์หมายที่ทำรถแห่กล้วยหอม
ใกล้เสร็จหรือยัง
ไปดูหน่อยวะ
อ๋อ
ไปดูให้ครูหน่อย
นี่
สวัสดีครับ
ทำไมเดี๋ยวถามก่อน
สวัสดีครับ
ทำไมทำรถเหช้าจังเลย ฮะ
มัวแต่งานเยอะ
เป็นเพ ราะตาทศพลหรือเปล่า
ผมไม่ได้พาเที่ยวนะ
เดือนหนึ่งทำแค่ไม่กี่วัน
สวัสดีครับสวัสดีครับฮะเดือนหนึ่งทำไม่กี่วัน
เดือนหนึ่งทำ แค่5 วันอย่างนี้7 วันอย่างนี้มัน
เอาแล้วทำไมไม่ทำให้มันเต็มวันเต็มเดือน
ก็เราก็ทำไปเรื่อยๆเราเหมาเครื่องด้วยเราต้องทำงานอื่นด้วยอ่ะ
พาไปเหมาเครื่องบ้านอะไร เงี้ย
ทำอะไรรายงานเท
ธรรมดาเนาะคนเรา
สมเพราะแต่เขามีทองนี่ดูอะทองเขาเต็มตัวเลยพี่น้อง
เพราะแต่ง่ายไงนี่
พี่เดี๋ยวเขามาปล้น
ดูมือนู่น
มันระเบิก
ผมหรอก
มือ แหวนก็เต็มนิ้วมือแล้วเนี่ยนะอ้ว
เพราะแต่ให้ไงนี่มันระเบิกเมีย
แม่นะอ้วมือ
โอ้
เฮ้ย
ทันเดียวว่าเรือแต่มันหนาวเลยอยู่ๆมันหนาวเนี่ย
โอ้ ทำไมทองเยอะอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวบองดำจะมาทำธุรกิจเหมือนเขาดีกว่าแข่งกันเลยเนี่ยจะได้มีทองใส่เหมือนเขาเนี่ยนะ
โอ้ยอย่าเลยสัมภากรมันถาม
อีทำไมทองอะไรเต็มข้อไม้ข้อมือเนี่ย อิจฉาเตอ
นี่เครื่องปั่นลง
ไหนถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ก็เหลือติดทำฝ้าแล้วก็เก็บห้องก็เสร็จแล้ว
เก็บห้องไหน
แล้วก็ทำสีเพ้นท์
อ๋อ
ครับทำ
ได้ช่างเพชรมาจากไหน
ก็ น่าจะคอยดูก่อนว่าจะเพ้นท์หรือว่าจะตัดติ๊กเกอร์เอาแล้วก็เคลือบเอาแต่เราว่า ตัดติ๊กเกอร์มันจะดีหน่อยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยถ้ามีสปอนเซอร์ลงเนี่ยเขาจะได้ปิดได้ง่ายๆเลย ครับไม่วุ่นวาย
อันนี้เราปูพื้นดิ
ปูพื้นครับปูพื้นแผ่นกระดาน20 มิล เราจะเผื่อเขายกไม่ไหวแล้วก็จะทำเป็นไฮดรอลิก เผื่อไว้หมดเลย
อืม
ครับเราเผื่อไว้ ตามงบลูกค้า
แล้วจะขึ้นตู้ตอนไหนเนี่ย
ก็น่าจะเดือนกุมภานี่นะเนาะ น่าจะกุมภานี่ก็เสร็จแล้ว
กลางเดือนกุมภาเลย
ประมาณกลางเดือนนี่แหละเสร็จแล้ว
อ๋อรอให้ทำบุข้างบนก่อน
ทำฝ้าครับ
ทำฝ้าอะไรก่อน
ทำฝ้าแล้วก็ โป๊ขัดเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
โอเคขอบคุณมากจบแล้วเหอะ
จบได้ยัง จบแล้วดูทองอีกรอบหนึ่งครับ
โอ้ย
ดูครับทอง
โอ้หนอ
ผมสะออนแต่ทองเขานี่แหละ
โอ้หนอวังน้ำนะ
เดี๋ยวผมจะหาวิธีดักปล้นก่อน โอ้คนรายทองเยอะแยะขนาดนี้
โอ้ยบายบายเลยแล้ว